ได้ป่ะ
โอ้ดีเซอร์ไพรส์เลยครับ
มาไปดิ
ถือว่าไอ้เซอร์ไพรส์ผมเลยดีใจครับ100,000ครับที่ผมคล้องเมื่อนั้นเป็นว่า
แล้วมื่อนั้นนับได้30,000เท่าไหร่กูก็แล้วว่า แม่ นับได้30,000อ่ะมันว่าแสนก็เลยแสนมันไปเลย ว่าเพลงใหม่เข้ามาเลย
เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุด 1 วัน
ว่า
1,400,000 วิวติดหนึ่งมาแรงตอนนี้ยังอันดับ3มาแรงในประเทศไทย
แม่นวะโอเค
กับผลงานเพลงนี้ครับฟังจากต้นฉบับครับ
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้ครับผมพี่น้อง
ห้องได้ซอยกันห้องนะครับ พิเศษสุดสำหรับคนที่หลายใจกันแล้วกันครับ
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมา ก็คงเป็นอาย มือเจ้าผู้แขนบอนใครได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาวตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง
ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ
ร้องได้ช่วยกันนะครับผมทุกคนครับผมว่า วาสนาผู้ใดเนาะได้ดมหำเนี่ยเนาะ
หัวใจเสียหลักหัวสั่งเศร้า แค่คำจนว่าบอก มือเจ้ามาบอกว่าเลิก สา พลาบอก บุญหักบ่เจ้าก็เป็นทา เจ็บหัวใจฟ้า ลงเอิงข้างซ้าอาบจนทั้ง มุง น้ำตาดู ไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า ผู้โต ว่าแพ้เขา คนไม่ของเจ้า เข้ามา ขอบคุณเดิน ที่ยังอุตส่าห์จอบสอบบอกคุณ ขอไป เสียสูมาห่วงน้ำเจ้า มือเขาเฮือน ทอง
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผู้แขนปอดไทยได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาวตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนมองเบิ่งเขา กอดนาง โอ้เศร้าเลย
พิเศษสุดสำหรับผู้หญิงที่หลายใจกันแล้วกันครับ
สวัสดีครับพี่นะ พี่ชายแน่นอน
โอ้มีหอดซับสองมา
ซับสอง โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
หอบไปกันครับ แม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าแขนฟ้า ได้ยืน น้ำตา พัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้ไกลกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา
แม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ฝากกันด้วยครับผม ซอยดับยอดวิวกันครับผม ผมมันจะฮอด 50 ล้านแล้วตอนนี้ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ
โอ้
แนวไหน
สุดยอดมาก
ครับ
โจมาโจมาโจมา
แผนไหนเนาะ
โอ้ย ตายแล้ว
คือกังวลใจเนาะ
เมื่อกี้กระเป๋าตังค์สั่นเลยเว้ย
ไม่ ผมจะกลับแล้วเมื่อกี้
ใช่กลับแล้ว
ใช่เนี่ย เพื่อนๆครับ อย่าไปหาลำบากใครตอนเมานะครับ อันตรายจริง
ปรบมือให้กับโจ ยมนินทร์
โอ้ย
โจ
โอ้ ที่ว่า
เดี๋ยวโจ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อกี้เนี่ยพี่เชื่อว่า ความในใจของโจที่มีต่อผู้ชายคนนี้เนี่ยมีมากมายจริงๆ ที่ทำให้วันนี้โจมอบรถคันนี้ให้กับเพชรสหรัฐโดยที่เขาไม่ต้องออกสตางค์ซื้อแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ เขามอบรถคันนี้ให้กับพี่ชายของเขา ปรบมือดังๆครับ ให้ไปถึงคนทางบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วย
เสียงปรบมือให้ พ่อโจเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โจ
แนวใดเนาะ
ครับ โจมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ชายคนนี้บ้าง
คือในช่วงเวลานั้นนะ ผมว่าคนเฮาครับ เวลาเขาทุกข์ใจ เวลาเขาลำบากใจ เวลาเราเดือดร้อน เวลานั้นไม่รู้ว่าเราจะพึ่งใคร แต่ว่าเวลานั้น มันมีผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นสาวน้อยกำลังเซ่ซักเซ่ซายเลยครับ กระแสวิกฤตวง นางเอกออกจากวง ผมไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง เครื่องเสียงเวทีก็ไม่มา นักแสดงหลายคนก็ออกครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าผมในใจเนี่ย มันบรรยายไม่ได้ เก็บไว้อยู่ในใจ แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อนทักมาหาผมว่า ไอ้สิเอาเพลงเพลงหนึ่งมาให้โตเด้ เพลงจบแบบเท่ๆไอ้ครับ ผม บ่แม่นนักฮ้องปานไหนแล้ว ผมเสียงเรียงขี่นี่เด้ เอาให้ผู้อื่นร้องซะ เพลงนี้ผมมีแต่ดันลูกทีมแล้ว ผมปั่นทีมงานแล้ว พี่พีทก็เลยว่ามึงนั่นแหละร้อง เพลงนี้ต้องมึงร้อง ผมก็เลยมองว่า มันแม่นว่าละอาย แล้วก็เวลานั้นนะครับ เรายังมีวิกฤต แต่ว่ามีผู้ชายยื่นมือมาซอยเหลือครับ พี่ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ผมก็ให้พี่แบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันครับ
โอ้
คุณเพชรครับมีอะไรอยากจะบอกน้องชายและครอบครัวของเขาบ้าง
ก็ จริงๆผมชื่นชมเขานะจริงๆการที่เราจะให้อะไรใครสักอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ให้เพราะว่าสุ่มสี่สุ่มห้าให้อะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่า โจเองเขาก็มีของอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ยังจูนไม่ตรงกัน อย่างเพลงอะครับพี่ท็อป
ครับ
ผมก็ยังยืนยันว่า โจเป็นคนเสียงดี
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะฝึกจริงๆแค่นั้นเองครับอย่างเพลงที่สองนะครับเขาร้องเพลงแรกเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาจริงครับแต่เพลงที่สองเนี่ยเขาก็จะได้พัฒนาของเขาขึ้นมาอีกเหมือนเพลงที่เราร้องคู่กันนะครับอันนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าเขาร้องดีกว่าเพลงแรกอีก เพราะฉะนั้น วันหนึ่งอ่ะแต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมเห็นโจตลอดคือการที่เขาดูแลครอบครัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ดูแลแม่อะไรด้วยเงี้ยซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมเป็นอยู่แล้วทุกวันนี้ ผมเชื่อว่า ถ้าเราดูแลผู้มีบุญคุณ ชีวิตเราก็จะไม่ตกต่ำแต่ว่ามันก็จะมีร่วงบ้างเพื่อให้เราได้เรียนรู้ชีวิตว่าความลำบากเป็นยังไงแล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะขึ้นมาแล้วขึ้นไป อย่างสง่าผ่าเผยผม ยินดีด้วยครับยินดีกับความสำเร็จของสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็น้องโจแล้วก็ ครอบครัวที่น่ารักนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ บอสโจด้วยครับ
สุดยอดครับ และก็ที่ลืมบ่ได้ครับ ผมขอบพระคุณแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่ในสังกะสีนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มปิดแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง 2 ล้านกว่าคนติดตามที่ YouTube แล้วก็เพจ1ล้าน6แสนคนติดตามนะครับ ที่อุปถัมภ์ค้ำชูสาวน้อยแพงมาตลอด ไม่ขอลืมพระคุณครับ
ขอบคุณมากๆแทนความรู้สึกของพวกเราทุกคน และนี่คือพี่น้อง กันตลอดไปครับสำหรับผู้ชายคนนี้ พี่น้องที่จะได้สร้างงานดีๆให้กับเป็นความสุขกับพวกเราทุกคน ขอบคุณเพชรสหรัฐและโจโยมนินทร์ครับปรบมือดังๆให้กับเขาทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับเอาละ เราเชื่อนะว่าความรักแบบนี้ความรักที่ เกิดขึ้นนะครับบนเวทีที่นี่เราจะส่งต่อไปถึงแฟนๆสาวน้อยและก็เชื่อว่าความรักของทุกคนที่อยู่ในรั้วสังกะสีที่นี่นะครับหลายพันคนและก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับจะได้ซึมซับเอาเรื่องราวเหล่านี้กลับไปเป็นความรู้สึกดีๆเขามอบสิ่งเหล่านี้ที่ถือได้ว่าเป็นของรักของหวงของเขามอบให้กับพี่ชายของเราในวันนี้นะครับวันนี้พี่ท็อปก็เลยมาขออนุญาตที่จะมาเป็นตัวแทนในความรู้สึกแบบนี้ถ่ายทอดไปกับท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยอ่ะโอเคเราจะเข้าสู่ช่วงโชว์ต่อไปนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง อุ๋งอิงพร้อมหรือยัง โอ้ยเสียงไม่ค่อยดังเลยจะได้เอาไปพูดในรายการหน่อยว่า คนรักอุ๋งอิงขนาดไหนอุ๋งอิงพร้อมหรือยัง โอ้โห อย่างนี้สิมันชื่นใจเวลาไปพูดในรายการวิทยุที่คนลุกทุ่ง103ก็จะได้แบบว่า